ย้อนกลับไปเมื่อครั้งหลวงพ่อคูณโด่งดังเป็นที่รู้จักของผู้คนอย่างแพร่หลาย หลังจากข่าวใหญ่โต เรื่องตึกโคราชถล่มทับคน แต่คนที่มีเหรียญหลวงพ่อกลับรอดได้อย่างปาฏิหาริย์เมื่อข่าวแพร่ออกไป ผู้คนจากทั่วสารทิศต่างก็มุ่งตรงไปยังวัดบ้านไร่ เพื่อกราบขอพรหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ พระอริยสงฆ์ผู้มากด้วยเมตตาธรรม ยิ่งนับวันยิ่งเพิ่มทวีคูณขึ้น ทางไปวัดบ้านไร่ จากถนนลูกรัง กลายเป็นทางคอนกรีต ความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยบารมีธรรมหลวงพ่อ และท่ามกลางผู้คนนับร้อยนับพันจากทั่วสารทิศ ในศาลาวัดบ้านไร่ หลวงพ่อก็เดินทักทาย บรรดาญาติโยมที่เดินทางมากราบ ด้วยแบบฉบับอันเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อคือ การเคาะหัว มีครอบครัวหนึ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัดที่ลูกสาว ซึ่งเป็นหญิงสาวที่หน้าตาดี ผิวขาว สูงยาว อายุประมาณ 20 กว่าปี มีอาการวิกลจริต เพราะต้องคุณไสยมนต์ดำ ซึ่งจริงๆ แล้วผู้เป็นพ่อแม่ก็ไม่ทราบว่าลูกสาวต้องคุณไสย เมื่อพาไปพบจิตแพทย์ ก็บอกว่าลูกมีอาการป่วยทางจิต